สอง
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
<laughs>
แจกใหญ่จัดเต็ม
วันนี้แคมเปญดีๆกับจุฬาเฮิร์บค่ะ ก็เป็นแคมเปญที่เอ่อส่งตู้นะคะ เป็นตู้ mobile ทั้งหมด หนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศนะคะ ในจุดที่เล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ ซึ่งก็ทุกคนจะสามารถลองนะคะ ทรี ดี Aura จุฬาเฮิร์บได้คนละ หนึ่ง หยดค่ะ เพื่อมาลองแล้วก็อย่าลืมที่จะสแกน คิว อาร์ code นะคะ เพราะว่ามีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมูลค่ากว่า อู้ เป็นหลักล้านค่ะ เยอะมากจริงๆค่ะ
คือเรียกว่าไม่ต้องซื้อแค่ลองก็แจกแล้ว
แค่ลองก็แจกแล้วสแกน
โอ้เลิศ
คิว อาร์ code นะคะ หนึ่งคน หนึ่ง สิทธิ์ค่ะ ขอให้ได้ลองกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
อ่ะอย่างที่เราใช้มันดียังไงบ้างตัวนี้
มันเนียนมากค่ะ แล้วก็สีมันจะนัว มันจะเกลี่ยมันจะเข้ากับผิวของเราด้วย แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อนะคะ เอาเป็นว่าลองดูดีกว่าว่ามันเหมาะกับตัวเรามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าสีเนี่ยสวยมากจริงๆ จากที่ลองแล้วเนี่ยรู้สึก happy มากค่ะ
เรียกว่าสงกรานต์นี้ออร่าพุ่งแน่ๆ
ออร่าพุ่งค่ะ สวยเด่นมั่นใจเล่นน้ำได้อย่างสบายใจสุดๆเลยค่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยค่ะ
ฝากค่ะ
ค่ะ ก็ฝากแคมเปญนี้นะคะ จากจุฬาเฮิร์บนะคะ กับตัวใหม่นี้กันแดด ทรี ดี Aura นะคะ จากจุฬาเฮิร์บค่ะ ก็สามารถไปกดตู้ mobile ได้นะคะ หนึ่งร้อย จุดทั่วประเทศนะคะ แล้วก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ code มาร่วมแคมเปญดีๆ รับรางวัลด้วยกันค่ะ
อ่ะถามถึงความคืบหน้านิดนึงค่ะหลังจากที่ไปฝากไข่ไปแล้วตอนนี้เป็นยังไงคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอตามอยู่ค่ะ
เออ
ณ ตอนนี้ก็คือจริงๆ ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วไปหาคุณหมอมาแล้วค่ะ ได้เจอคุณหมอแล้วแหละ แล้วก็ขอคำแนะนำกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โดยรวม check up สุขภาพเนี่ย ก็คือโอเคปกติหมดเลย ก็ ก็เลยบอกคุณหมอว่าเดี๋ยวต้นปีมีช่วงของการเดินทาง ช่วงของการทำงานหลายๆอย่าง เดี๋ยวพอซาตรงนี้ไปจะรีบกลับไปหาคุณหมอเพื่อ
อืม
เพื่อ process ต่อๆไปค่ะ
แต่งานเราแน่นมากนะคะ
สาธุค่ะ
ก็คืองานงานเยอะจนหมอตามอ่ะ
มีเวลา
งานหมอทำเราก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มีรายการมีเดินทางก็เลย
เออ
ก็เลยคุณหมอเข้าใจว่า
อ่า
จะดูแลตัวเองให้อย่างดี แล้วก็จะรีบกลับไปหาคุณหมอค่ะ
แล้วคุณสามีเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เออ
พี่หมีก็ ก็กิจกรรมแน่นเหมือนกันค่ะ
คือเราพอแล้วว่าเราจะใช้วิทยาศาสตร์
<laughs> จริงๆแล้วโดย โดย check up มาคือจริงโดยวิธีธรรมชาติก็ ก็โดย โดย โดยสุขภาพร่างกายโอเคอะไรเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะเนื่องจากถ้าไม่ใช่จะมีในวันนี้เลยหรือในปีนี้อะไรเงี้ย ก็อาจจะโอเคเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราเก็บไว้ก่อน ก็อาจจะโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอาจจะธรรมชาติก็ได้
คุณหมอบอกว่าจริงๆก็ได้ด้วย ด้วยสุขภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะทั้งคู่
แสดงว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงหมายถึงมีเวลาให้กันและกันก่อน
<laughs> มีดูจังหวะช่วงที่เรา เราโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วงี้งานยุ่งทั้งคู่มีเวลาให้กันไหมคะ
เออ
มีเวลาค่ะ มีเวลามีเวลาก็ได้เนี่ยค่ะ
เออ
ได้ ได้เดินทาง ได้ ได้ดูแลกัน คือต่างคนต่างทำงาน แต่เราก็เข้าใจใน เนาะ ในวิถีของเรานะ ในช่วงเวลาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้สวีทไหมคะ
<laughs> จะยังไงดีคะ <laughs> กินข้าวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มีบ้าง
เออ
เอ่อ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตีกอล์ฟอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีก็พยายามจะบริหารจัดการเวลากัน
เออ
อ่า
ค่ะ อืม
อืม
มีแบบว่าทำงานเยอะจนพี่หมีไม่เรียกร้องไหมแพน
อันนี้คือถามว่าเป็นห่วงพี่หมีจะเป็นห่วงพี่หมี <laughs>
เป็น <laughs> แบบว่าพี่หมีบอกไหมแบบแพนแบบมีเวลาให้หน่อยอะไรเงี้ยต้องนัดวันกันอะไรเงี้ย
มีมีมีค่ะ มีมีพี่หมีเข้าใจ พี่หมีก็จะรู้ว่าเรา
อ่า
เราทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็บอกว่าเออ พอช่วงนี้พอหลายๆ เอ่อ อาจจะการทำงานมันวันค่อนข้าง fix แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกโอเค เราก็ลุยกันเต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆใครยุ่งกว่ากัน
จริง ๆ ก็พอกัน พี่หมีก็คือมีเรื่องของเรื่องงาน มีเรื่องฝึกเรื่องสอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยตัวเราเองแล้วก็งานของเราก็ เอ่อ หลากหลายอย่างที่เห็นกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริง ๆ พอกัน แต่ถามว่าเราก็ เราก็บริหารเวลาได้แหละ เวลาครอบครัวของเราก็เป็น
อืม
เป็นอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะหาเวลาได้มาเจอกันอยู่แล้วค่ะ
อื
อืม
ม
ไม่เหรอ
แพลน
โอเคไหมคะ
เอาจริงคือ plan plan ที่แน่ชัดของพี่แพนคือ
ได้
เออ
กะจะมีน้องเมื่อไหร่ปีไหนอืม
จะมีเมื่อไหร่ยังไงที่ตั้งเป้าไว้
ตั้งเป้าไว้
เอ่อ เดี๋ยวไปหาคุณหมอให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าเนาะ
อ่
เออ จะได้
อันนี้คือไม่
จะ
า
ใช่หมอดูเนาะหมอ
ได้แบบ
หมอ
คุณหมอค่ะ
จริง
จริงๆอืม
คุณหมอ <laughs> คือจริง ๆ ก็เนื่องจากว่า ณ ตอนนี้คือพอมีกิจกรรมที่ได้ทำงาน เราก็ยังสนุกกับการทำงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ
ก็พยายามที่จะไม่ละเลยในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าหลังจากเนี้ยค่ะ
อืม
อาจจะครึ่งปีหลังไปก็จะพยายามทำทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ
ๆแล้วหมอดูนี่ต้องพึ่งไหมคะว่าแบบเลิกต้องมีปีไหนอะไร
คือเป็น
มูเตลู
อย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเอาเป็นว่าฤกษ์สะดวกแล้วกันค่ะ
เออใช่ เออ
ดี ดีหมดแล้วกันค่ะ ดีหมดค่ะ
อ่าแสดงว่าเออ
คือคือคือจะเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ฮะ มันทำได้เหรอคะ?
ไม่รู้
ไม่ หรือเราจะลอง ลองธรรมชาติก่อนไหมหรือ
เออ
อ๋อ
ยังไง
ก่อน
ก็เดี๋ยวคง คงดู คงดูว่าในช่วงเวลาไหนที่เราแบบเราโอเค เรา เราพร้อมแล้วในช่วงเวลาตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออก็อาจจะให้แบบซาจาก
เมื่อกี้บอกว่าเออ
หมายถึงว่าเรื่องงานเรื่องอะไรให้ ให้เราทำทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
อืม
เมื่อกี้บอกว่ากลางปีเคลียร์ไงว่าปลายปีนี้ออกสตาร์ทเลย
เริ่มเลย
ใช่ไหมคะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คุณห้ามกดดันค่ะ ห้ามกดดัน ห้าม ห้ามตีกรอบไว้ก่อนเกรงใจ
เออ
คุณคุณพ่อคุณแม่ดีใจไหมพอเขารู้ว่าเราก็เออเริ่มมีแผนแล้วนะ
เออ เริ่มมีแผน
เออ
ก็ไม่กดดันค่ะ แต่ก็จะ ก็จะมีถามอยู่บ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ ไม่ได้กดดันอะไรกัน ก็รู้ว่า รู้ว่าลูกก็คือทำอะไรกัน หมายถึงว่าคงมีการวางแผนกันไว้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าแบบว่าเรื่องตัวเลขอายุก็ไม่ได้กดดันกันเนาะทั้งสองคน
เราถึงต้องแข็งแรงทุกวัน
เอ อ
พยายามค่ะอืม
เออเพราะของจริงผู้หญิงสมัยใหม่มันอายุเยอะก็ยังมีลูกได้
จริง ๆค่ะ ก็เป็น
อ่า
เป็นแบบ เป็น เขาเรียกเป็นกำลังใจที่ดีเนาะ เพราะว่าเราก็จะได้ดูแลตัวเองกันในทุก
อ่า
ๆ วันด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิวัฒนาการหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ ก็รับคำแนะนำจากคุณหมอมาค่ะ
อ่า กลับมาที่เรื่องเลิกอีกทีหนึ่งแสดงว่าบ้านเราคือถือเลิกสะดวกจริงๆไม่ต้องแบบว่าต้องมีลูกแบบปีนั้นปีนี้อะไรอย่างงี้ไม่ได้ระบุ
ฤกษ์งามยามดีใช่ค่ะ จริง ๆมีมันก็ดีเนาะ หมายถึงว่ามันก็ มันก็โอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าแพนว่าสำคัญที่สุดก็คือฤกษ์สะดวกของเราใน
อืม
ในหลาย ๆโอกาสด้วยแหละ
อือฮึ
แต่ว่า
อ่า
ถ้า ถ้ามีไว้ที่บ้านจริง ๆ เราเป็นสายทำบุญสายอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
อ่า
เพราะ
อา
ใช่
ฉะนั้นก็ไม่ ไม่เสียหายค่ะ
อ่ามีอาจารย์ที่นับถือไหมคะว่าแบบเอ้ยต้องอืมเขาเขาแนะไว้ไหมว่าควรปีไหน
เออ
ปีไหน
อะไรอย่างเงี้ย
ยัง ยัง อาจารย์ยังไม่ ไม่มีใครแนะอะไรค่ะ
ไม่มีใครเอ่ยปากบอกเลย
ไม่มีใครเอ่ยปาก ทุกคนบอกว่าเอาฤกษ์สะดวกของตัวเองไว้ก่อน <laughs> ให้ได้ทำก่อน
เอาเลิกสะดวกก่อน อ่า
ค่ะ
ดูมันมันดูเหมือนการมีลูกสมัยนี้มันกลายเป็นเรื่องยากของของคนในยุคนี้มา
ของคนทำงานทำงาน
เออ
เออ
เอ่อ จริง ๆ แพนว่าไม่ยาก แต่อาจจะไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ณ วันนี้เรายัง หมายถึงว่า โอเค ยังทำงานเนาะ ยังมี ยังสนุกกับการเดินทาง ยังการแบบใช้ชีวิตของเรา หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ตัวเราเองรู้สึก รู้สึกคงที่ก่อนน่ะ แล้วก็ใน step ต่อไปเราก็จะได้รับผิดชอบสิ่งต่าง ๆ ได้อย่างโอเคที่สุด
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริง ๆ มีแบบสะกิด มีคุยกันไหมว่าจะเมื่อสะกิด
เออ
สะกิดฟังดูน่า
<chuckles>
เออ
กลัว
เออ มีคุยกันไหมว่าจะเมื่อ จะเมื่อไหร่ดี
เออ
อะไรยังไงดี
เออ
จริง ๆ เราคุยกันว่าเมื่อ เมื่อทุกอย่างพร้อมดีกว่า หมายถึงว่าเมื่อเราโอเค งานเราโอเคเข้าที่ หมายถึงเอ่อ
อา
ไม่ได้ต้องมีอะไรที่แบบหนัก หรือไม่ได้ต้องมีอะไรที่มา fix ตัวเรามาก หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
แต่ทุกอย่างดูพร้อมแล้วนะคะ
ทุกอย่างดูพร้อมใช่ไหมคะ
ทุกอย่างพร้อมได้
นั้นดิฉันที่อาจจะยังไม่พร้อม <laughs> ตอนนี้ยังมีงานที่ยังต้องทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยหลายๆอย่าง
งานเสร็จเมื่อไหร่คะ
งานเสร็จไหม
พี่หวาคะไปด้วยกันเลยไหมให้ให้มันเป็นเรื่องที่สบายๆแล้วกันแพนก็เลยคิดว่าเออให้มันให้มันชิลๆเมื่อเมื่อเมื่อไหร่ก็คงเมื่อนั้นอะไร
เออ
พี่หมีเขาอยากมีมากไหมคะเขาแบบเขาชอบเด็กแบบอยากมีอยากอะไรแบบนี้ไหมคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่หมีบอกว่าตอนนี้เล่นกับหลานก็โอเคแบบว่า happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เนาะมันมันก็มีอะไรหลายๆอย่างในครอบครัวที่เรายังยังยังดูแลยังเรียนรู้ยังช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็น step step ไปค่ะ
คือทุกคนไม่อยากกดดันแพนว่า
เออจริง
ไม่มีทุกคนไม่กดดันทุกคนน่ารักมากเพราะว่าแล้วเราก็ยัง joy กับการแบบทางทำงานเออกับการไปออกกำลังกายการทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีหลานๆขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าเออเราก็เราก็ happy ณวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
ๆอ่า อ่า อ่า อ่าแต่ก็ไม่เออ
แต่ครึ่งปีหลังมีลุ้นใช่ไหมคะพี่แพนที่บอกว่าครึ่ง
อะไรนะคะ
คือพี่
ปีหลังก็จะพยายาม
อันนี้กดดันละ
อันนี้กดดัน <laughs> เดี๋ยวกระซิบกันอีกทีเนาะได้ค่ะ
เออแต่ยังไม่คิดว่าแบบเฮ้ยจะไม่มีเลยอะไรขนาดนี้ไม่ไม่ได้ไป step นั้นไม่แน่อะไรอายา
อืม เอ่อยังค่ะยังยังไม่ได้ไปถึง step นั้นค่ะ
แต่ที่มูมูนี่คือไม่ได้ว่าแบบว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ขอลูก ที่เดินสายทำบุญเออ
ที่เดินสายทำ
ที่เดินสายทำบุญจริงๆตอนนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นหลักเป็นหลักเลยค่ะ
โอเค
เคยขอบ้างไหมคะเคยขอเรื่องเรื่องเบบี
ไม่เคยค่ะไม่เคยเออ
เอออ่ะเดี๋ยวจะไป
ค่ะ
แอล เอ
อะไรนะคะ
แอลเอ
แอลเอ
ใช่ค่ะ ดี ซี ค่ะเดี๋ยวจะไปเอ่อมีงานสงกรานต์ไปมีวัดไทยที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ได้รับเชิญไปร่วมงานวัดไทยที่วอชิงตันดีซี
อ่า อ่
อืม
ซึ่งก็ซึ่งก็เอ่อเป็นเทศกาลสงกรานต์ที่จริงๆคล้ายๆบ้านเรานี่แหละก็จะมีความเป็นไทยแต่งกายด้วยผ้าไทยชุดไทยมีเดินขบวนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องเพลงเป็นจริงๆก็เป็นเหมือนได้มีโอกาสไปร่วมงานไปช่วยงานกันล่ะค่ะ
า
ต้องแต่งเป็นนางสงกรานต์เลยไหม
ไม่ๆเราก็จะผ้าไทยสไตล์เรา
ชุดไทย
อ๋
ค่ะอืม
อืม
อเป็นผ้าไทยเป็นแบบว่าไม่ไม่ถึง่ขั้นต้องแบบเต็มยศ
เป็นผ้าไทยใช ไม่ต้องไม่ต้องแต่จริงๆแล้วเอ่อพี่ๆน้องๆชาวไทยที่นู่นเขาก็จริงๆเขาก็อยากแต่งกันเพราะว่ามันก็เหมือนกับคิดถึงบ้านเนาะแล้วเราก็ได้ feel บรรยากาศของของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลากหลายบรรยากาศค่ะ
พี่หมี พี่หมีไปด้วยไหมคะทริปนี้
พี่หมีไปด้วยไหมคะ
เอ่อไปค่ะก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีค่ะ
ว่าแต่ช่วงนี้ที่อเมริกาเขากำลังมีประท้วงเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ save อะไรยังไงไว้บ้างไหมคะ
ก็หาข้อมูลค่ะก็ก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมีอะไรจะลงลงคลิปให้ดูนะคะแต่แต่คิดว่าคิดว่าทุกอย่างน่าจะโอเคค่ะแพนว่าก็ก็ด้วยด้วยความด้วยเจตนาที่ดีและด้วยความตั้งใจเนาะก็ขอให้เราได้ได้ทำสิ่งที่เราตั้งใจจะทำหรือการเดินทางทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
เออก็น้อง แอล เอ แล้วกัน
ฮะ
น้อง แอล เอน้อง แอล เอ น้อง แอล เอ
เริ่มเลยใช่ไหมงั้นก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะค่ะ
ไม่เกี่ยวกับน้อง แอล เอ ละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
เออ เออโอเค
เราลุ้นกันต่อไปเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอีกนะหมดยัง
ไม่เอาแล้ว
ไม่ออก